สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในที่สุดแล้วพวกเราก็ได้มีรอยยิ้มกันบ้างนะครับ นอกจากรสชาติแห่งชัยชนะมันจะหอมหวานแล้ว ผมรู้สึกประทับใจที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกัน การร่วมฉลองไปด้วยกันเมื่อทีมมีความสุข มันคือสิ่งที่พวกเราทำได้ในฐานะ supporter หรือว่าผู้สนับสนุนทีมครับ กับการเอาชนะนิวคาสเซิลมันอาจจะไม่ใช่การเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่ หรือเป็นชัยชนะที่พาทีมคว้าแชมป์นะครับ แต่สำหรับผมมันเป็นเหมือนการเอาชนะใจตัวเองมากกว่า ว่าเมื่อเจออุปสรรคหรือเมื่อเจอกับวันที่ไม่เป็นใจ ยิงไงก็ยิงไม่เข้าเนี่ยท้ายที่สุดคุณจะยอมแพ้ไหม ซึ่งเราก็ได้ทราบคำตอบแล้วนะครับว่าคำว่ายอมแพ้ไม่ได้อยู่ในพจนานุกรมของชายที่ชื่อบรูโน่ เฟอร์นันเดสเลย เห็นได้จากความรู้สึกปลดปล่อยเมื่อเขาทำประตูขึ้นนำ2-1 แม้ว่าเขาจะพลาดจุดโทษมาก่อนในเกมเดียวกันครับบรูโน่มักจะพูดเสมอนะครับว่าเขาไม่กลัวความผิดพลาดเลยครับ ทุกคนล้วนทำผิดพลาดได้ในสนามซ้อมและสนามแข่งขัน แต่ขอแค่ให้โอกาสเขาเรื่อยๆ เขาจะทำมันให้ได้ผลสักครั้งครับ และมันก็จะนำชัยชนะมาสู่ทีม เรื่องนี้ปรับไปใช้กับชีวิตประจำวันของพวกเราได้นะครับ พลาดหมื่นครั้ง แต่สำเร็จเพียงครั้งเดียว มันอาจจะเป็นความสำเร็จที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของคุณก็ได้ครับกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เป็นอีกคนที่ความมั่นใจกลับมาอีกครั้งนะครับ อย่างน้อยการที่ตัวเขาโหม่งทำประตูได้ เป็นประตูสำคัญที่ทำให้ทีมกลับมาสู่เกม และพลิกกลับมาชนะได้ในเวลาต่อมา ก็น่าจะทำให้เขามั่นใจในการเล่นฟุตบอลมากขึ้นครับ และการที่ทีมยังคงเล่นเพื่อเขา ก็หมายถึงห้องแต่งตัวยังคงให้เกียรติแม็กไกวร์เป็นกัปตันทีม เราไม่รู้ว่ากลุ่มนักเตะคุยกันยังไงนะครับ หรือว่าแม็กไกวร์แสดงภาวะผู้นำอย่างไรบ้างในห้องแต่งตัว อย่างไรก็ตามแรงขับเคลื่อนของบรูโน่นั่นก็คือความเป็นผู้นำเช่นกันนะครับ แฟนช่องบางท่านบอกว่านี่คือผู้นำที่ไม่มีปลอกแขน ใช่ครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องมีสัญลักษณ์เป็นรูปธรรมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่บรูโน่แสดงออกมาในสนาม และแฟนบอลสัมผัสได้ ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆในห้องแต่งตัวเห็นเช่นกันนะครับว่าบรูโน่เองนั้นทุ่มเทกับทีมมากเพียงใด ฉะนั้นตอนนี้เรามีกัปตันตัวจริงที่มีปลอกแขน และกัปตันตัวจริงอีกหนึ่งคนที่ไม่มีปลอกแขนครับ เกมนี้ยังเป็นการปลดแอกความมั่นใจของแอรอน วานบิซาก้าที่ทำประตูแรกในชีวิตการค้าแข้งนะครับ กับการยิงยัดเสยเพดานตาข่ายแบบสุดสะใจครับ แล้วก็ดานิเอล เจมส์ที่แม้ว่าเกมนี้จะทำประตูไม่ได้ แต่ก็ยังมีหลายจังหวะที่เขาขุบมาตรงกลางแล้วก็กระชากได้น่ากลัวนะครับ การสลับผู้เล่นสำรองลงมาบ้าง อย่างเช่นที่เราได้เห็นในเกมล่าสุดมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะกลุ่มนักเตะเหล่านี้ต้องการแสดงผลงานของตัวเองให้ดีที่สุด และมันก็จะช่วยกระตุ้นและยกระดับกลุ่มผู้เล่นตัวจริงคนอื่นๆของทีมด้วยครับแน่นอนว่าในเวลานี้บรรยากาศการฝึกซ้อมของเราที่แคริงตันฮึกเหิมมากกว่าเดิมอีกนะครับ เมื่อเอดินสัน คาวานี่พ้นระยะกักตัวและกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วนะฮะ แล้วก็ยังช่วยไปติวน้องชายอย่างฟากุนโดเปลตรีอย่างใกล้ชิด ผมว่ามันกลายเป็นการสัญญา 2 นักเตะที่มีข้อดีตรงที่ ทั้งสองคนไม่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวในห้องแต่งตัวมากจนเกินไปครับ เพราะด้วยคลาสของคาวานี่เนี่ยนักเตะยูไนเต็ดคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นจูเนียร์หรือว่าซีเนียร์เนี่ยยอมรับตัวเขาอยู่แล้ว และคาวานี่เองก็จะทำให้เปเลตรีปรับตัวได้ง่ายครับ เพราะก็จะคอยดูแลเป็นพี่ชายของปีวัย 18 ปีรายนี้ไปตลอดครับ เดียโก้ฟอร์ลานอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอดีตผู้จัดการทีมเพเนโรกล่าวถึงคาวานี่ว่าแฟนยูไนเต็ดไม่ต้องกังวลนะครับ เขาเชื่อว่าคาวานี่ยังไม่ได้ร่วงโรยไปขนาดนั้น เขาจะยังคงเป็นการสัญญาที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้ซลาตันอิบราฮิโมวิชเลย แล้วก็ยังคงเป็นตัวอย่างที่ดีในห้องแต่งตัวครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมและการลงเล่น ที่สำคัญนั้นคาวานี่คือนักเตะที่เคยคว้าแชมป์มาแล้วครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Championship Caliber ฉะนั้นนักเตะที่เคยคว้าแชมป์มาแล้วก็ย่อมจะรู้ดีนะครับว่าการเป็นแชมป์ต้องทำอย่างไร นี่คือการสร้างทีมด้วยส่วนผสมที่ลงตัวครับ ระหว่างดาวรุ่งที่มีความกระหาย กับนักเตะประสบการณ์สูงที่เคยชูถ้วยแชมป์มาแล้ว มันคือการสร้างห้องแต่งตัวที่มีความสมดุลและแข็งแกร่งมากขึ้นครับ แน่นอนครับเรายังเหลืออีก 4 เกมหนัก โดยเฉพาะเกมวันอังคารที่ 20 ตุลาคมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งแฟนยูไนเต็ดจำเป็นต้องร่วมแรงร่วมใจกันอีกครั้ง เกมนี้ก็สำคัญไม่แพ้เกมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ สมาธิต้องดี การเข้าทำต้องจะแจ้ง และเกมสวนกลับที่เฉียบคมอาจจะทำให้เราได้ผลการแข่งขันที่ต้องการนะครับ ร่วมเป็นพลังใจสำคัญช่วยเราเก็บแต้มให้ได้ที่ปาร์คเดอะแปรงส์เพราะพวกเราไม่ใช่คนอื่นคนไกล พวกเราคือกองทัพปีศาจแดง เจี้ยทุกข์สุข สมหวังร่วมกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ร่วมเชียร์ทีมไปด้วยกันนะครับ